นี่ครับ ได้มาแล้วครับ ชาไข่มุกไต้หวันอัดก้อนนะครับเดี๋ยวเราซื้อมาจากเซเว่นเนี่ยโอ้ยหาซื้อยากมากครับสองอันสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะครับว่าแบบไหนเดี๋ยวมากันเลยครับเนี่ยตามเข้ามาเลยว่าการรับประทานจะเป็นแบบไหน คนชอบหวานมากก็2ก้อนนะครับถ้าชอบหวานน้อยก็1ก้อนเดี๋ยวเราแกะดูด้านในเลยครับ นี่ นะของกำลังมาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับแกะ ด้านในก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ มาดู นี่2ก้อน หวานมากเราชอบหวานมากแอนหวานมากจะเอา2ก้อนเลย ข้างในของมันเหมือนคนอ นี่ครับเหมือนคนอซุปไก่ก้อนนะครับ นี่เป็นแบบนี้ นี่ แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้ ใส่ไป2ก้อนหวานมากก็2ก้อน แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าๆแค่นี้ดูเท แล้วก็คนนะครับ คนให้มันจนละลายหมด แล้วจะดูว่าไข่มุกข้างในคนไปเรื่อยจนกว่าก้อนไข่มุกที่เป็นอัดก้อนตะเกียจะละลายหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไข่มุกมันจะมีข้างในไหมมันจะละลายยังไง มันหลุด เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าไข่มุกเป็นยังไง นี่ครับ นี่ เป็นก้อนอย่างนี้ โอ้โหมีหลายเม็ดอยู่ นี่นะครับ มันทดลองทำกันได้นะครับ